อันนี้ที่ท้ายสวนนะคะ อุ้ย มีอะไรหายไปไหมคะ
ต้นทุเรียนตะแหวงตายไปแล้วจ้า
ตายเหรอ
ตายไปแล้วหนึ่งต้นจ้า
อุ้ยตายแล้ว ตรงนี้มีผลไม้ของชาวสวนนะคะ กล้วยน้ำว้า ลุงหลาน เขาขยันอะไรกันเนี่ย
ไปเขาพนมรุ้งเจอคนงามและผิวกำมะหยี่
ฮัลโหล
ไปเขาพนมรุ้งเจอคนงามและผิวกำมะหยี่
โอ้โห คือมันแท้ โอ้ย
ดำแต่ก็
โอ้ย
สลัด
โอ้โห เดียวขยันมากเลยอะโอ้โห
ยามน้องโยกย้ายร่ายรำ
ดูดูน้องเดียวดิ
แสนงามโผล่จากหิน
วางมือถือก่อนเดี๋ยวล่วงน้ำ
ไม่ใช่อัปสราหรือนางฟ้าหรอก
หนึ่งอึบ
พี่ชาย
อื
ไม่ใช่อัปสรา
ม
หรือนางฟ้าหรอกนะพี่ชายน้องเป็นสาวอีสานใต้หน้าไม่ใสผิวตายก็ดำมองน้องตรงไหนว่างามหลอกให้ตัวลอยคล้อยตามหวังเด็ดดมไปดำบ้านไกล
นี่ไงเราก็ใช้บัวตักแล้วก็ปลูก พริกได้เลยเนี่ยแถวเนี้ย
ว่า ปะ ทำไมทำได้ง่ายได้เร็วจังเลยอ่ะ
คนมันมี
ทักษะ
ทักษะมี upskill เขาเรียก
อืม
upskill
เป็นคนเรียนเก่งอ่ะ
อืม ใช่ไหมพี่เดียว เดี๋ยวให้พี่เดียวขุดสักอันหนึ่งดีกว่า ขุดจอบเป็นป่ะพี่เดียวมา
<laughs>
ตรงนู้นอีกอันหนึ่งมัน
มีตกน้ำแน่นอน
นู่น
เดียว
ไม่ตรงนี้อันนี้
อันนั้นครบแล้วลูก
เป็นยังไงลูก
ตอนนี้ก็เราก็
หน้าตาเหมือน หน้าตาเหมือนเพิ่งตื่น
เดี๋ยวเรามา
หนึ่งสอง
ลอยกระทงตรงนี้ก็ได้
หืม
เนี่ยลอยกระทงตรงนี้
เพราะว่าลมมันไปทางนี้เนาะ
เออนะมันลงเดินลงลอยกระทงตรงนี้ได้ แล้วก็เดี๋ยวมีดินก็เรามาปลูกผักแถวๆนี้ แล้วตักน้ำรดเอาก็ได้อ่ะตอนนี้ไปหลัง หลังบ้าน
ที่คนบ้านไกล อยากฝากหัวใจไว้ที่สาวบุรีรัมย์
นะ
น้องเป็นคนดำกลัวพี่ทำให้น้องนั้นต้องร้องไห้ ดำก็แต่ตัว หัวใจผุดพองยองใหญ่อย่าหลอกสาวอีสานใต้
จะหลอกทำไมอภิก็รักคนดำ
เห็นว่าข้าวโพดแก่แล้วนะคะ
เสียงซอเจ้ยเจ้าแววหวาน
ไม่ได้แก่เฉพาะเจ้าของสวนนะคะ ข้าวโพดก็แก่
เสียงซอเจ้ยเจ้าแววหวานเมื่อสายันเลื่อนลอยคล้อยต่ำเสียงซอเจ้ยเจ้าแววหวานเมื่อสายันเลื่อนลอยคล้อยต่ำ
ต้องลาแล้วเนาะคนงามก่อนจากกันพี่ขอสัญญาไม่ลืมสาวดำบ้านนา
นี้ที่ท้ายสวนนะคะ
งานขึ้นเขาเดือนเมษาให้พี่ยากลับมาหาสาวดำ
อุ๊ย
จะมาหาคนดี
เอ่อ มีอะไรหายไปไหมคะ
ต้นทุเรียนตะแหวงตายไปแล้วจ้า
ตายเหรอ
ตายไปแล้วหนึ่งต้นจ้า
อุ๊ยตายแล้ว
อุ้ยวางยากอะตรงเนี้ย
อุ้ยทุเรียนตายไปหนึ่งต้น
เอามากองไว้ตรงนี้ก่อน ต้องอาศัยผู้มีพลัง ตรงนี้มันดินมันแข็งจัดเลยอะ
ทำไมอ่ะขุดไม่ได้เหรอ
หูเป๊กเลยอะ วางไว้ตรงนี้ลูก ห้าขั้นได้อยู่เนี่ย หนึ่งสองสามขั้นลงมาเนี่ย เอาไว้ตักน้ำรถแถวๆนี้เนี่ย
ไม่มีแรงเลยเหรอ
หูมันแข็งมากเลยเดี๋ยวดูลองดูก่อนนะ
โอ้ก็ค่อยๆจกไปทีละอันอย่าไปให้ไปโดนไอ้นี่สิอย่าไปโดนหินแล้วมันโดนเข้าตาเจ้าของ
ก็มีแต่หินทั้งนั้นนะ
พี่คนบ้านไกล อยากฝากหัวใจไว้ที่สาวบุรีรัมย์
เอาละ ได้แล้ว
อ่ะลองวางสักแผ่นสิลูก
ทำไมคุณถือเหมือนไม่หนักเลยวะ
นั่นแหละ นี่แหละ ไม่เอาขวาง ขวางไว้อย่างนี้ ทำบันไดนี้จบนี่ไปสอบวิศวกรได้เลยเหรอ
อืม
เออ
สร้างสะพานได้เลย
ใช่
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะ
ใช่
<laughs>
อย่างนั้นเลย
อ่า
หนึ่งบันได เดี๋ยวแล้ว พี่เดียว พี่เดียวว่าทำยากไหม ฮะ
ยากครับ
ถ้าบอกไม่ยากล่ะ
ก็ทำเองสิ
ประเด็นต่อไปมันจะเป็นยังไง
ก็มาทำสิ
ปั๊บ นี่
อืมได้อยู่
ได้ไหม
ได้ เดี๋ยวนะ
เขาเรียกว่าแผนบันไดสี่ขั้น
ตกแน่นอน
ทำไมคุณรัชนีคุณห่วงแต่สมบัติ
ตกแน่นอน จะได้กี่ขั้นดูแล้วสาม โอ้โหแข็งแรงมาก
อุ้ยอย่าไปนั่นมันทิ่มตัวเองเลย
เรียบร้อย อันนี้เป็นงานผู้ชายนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูงานผู้หญิง งานผู้หญิงเขาตะมุตะมิมาก เดี๋ยวออกไปทางไหนวะ งานผู้หญิงตะมุตะมิ ตรงนี้เป็นบ่อของพี่เหม่งนะคะอุ้ยน้ำเต็มเลย โอ้ ท่วมทางลงเลยจ้า ต่อไปจะเป็นการแสดงการตกน้ำนะคะ โอ้โห งามจัง แม่เขาถามว่าทำไมของเราไม่มีแบบนี้
เออของเราทำไมไม่มีอ่ะ
ของอ๋อรู้แล้ว คือของพี่เหม่งเนี่ยเขาเป็นการคุ้ยเลนขึ้นมา ใช่ค่ะ เป็นเลนที่มันเป็นดินที่ดีแล้ว มันอยู่หมักหมมอยู่เป็นสิบปี อยู่ใต้ข้างล่าง แล้วก็ใช้แบ็คโฮคุ้ยเลนขึ้นมาพาด มันก็เลยงาม ส่วนของเรามันเป็นการเอาดินภูเขามาถมใหม่ ก็อาจจะต้องใช้เวลาเนาะ เออ มันก็เลยยังไม่มีผักบุ้งนา โอ้ โคตรผักบุ้ง จะกินกันยังไงหมด ป๊อดเต็มกระมัง เหรอ โห
แกงได้หม้อเดียวแล้วเนี่ย
เหรอ งามจริงๆผักบุ้งนา อ้าวได้ใช้
อ้าวโอ
อ้าว้
ก็ทำไว้ใช้เนาะไม่ได้ใช้ได้ยังไงล่ะคุณรัชนี
อุ้ยได้ใช้ระวังลื่นปื๊ดนะ
ไม่มีหรอก วิศวกรสักอย่าง
ระวังนะ
เนี่ยเราก็ได้ใช้งานอย่างเงี้ยเพราะ
เอารถตัวนี้หน่อย
นี่ไงเดี๋ยวรถทัวร์กัน งามอยู่
ไม่งามเท่าไหร่นะแม่
ก็มันไม่ถ้ามันโดนน้ำบ่อยๆมันก็จะงามอ่ะ ถ้าน้ำไม่ถึงมันไม่งามหรอกต้องเช้าเย็น
เพราะปุ๋ยก็ใส่แล้วนะไม่ใช่ไม่ใส่นะปุ๋ยนะตา โรยเต็มโคนแล้วนั่นน่ะ
เขาบอกใส่ปุ๋ยคอกมากไม่ดีนะพ่อ
ไม่เกิดเลย
ทุเรียนน่ะ
ปุ๋ยคอกไม่มีนะ
เอา ก็ดำๆนี่ปุ๋ยอะไรอะตา
ปุ๋ยเขาเผาแจก
เป็นแค่แกลบ
แจ๊บ
พ่อรู้แล้วใช่ไหมว่าทุเรียนตายไปต้นหนึ่ง
รู้แต่ลิน แต่ลินถอนออกไปไหนไม่รู้เอาต้นมะม่วงไปปลูกไว้นั่นน่ะ
เออมันตายหรือมันถอนหรือมันไงพ่อ
มันถอนมันไม่มีใบสักใบมันก็ตายแหลกกาดู
โอ้ เขาบอกว่าต้องเอาสแลนคุมพ่อมันแดดมันแรงไป ถ้าสแลนไม่คุมไม่ไม่รอดว่างั้นนะ ช่างเขาบอกเมื่อกี้อ่ะเขาบอกเขาปลูกที่นี่แหละแดดมันแรง ลองดูไหม
ลองก็ลองดูก็ได้
ซื้อค่าเสียค่าสแลนอีกสักหน่อยไหมพี่โจ้
ได้หมดสแลนมันไม่ได้แพงนะ มันหลักสิบบาทยี่สิบบาทเองนะ ลดพริกสักหน่อยเนาะ
อืมพริกนี่จะได้กินอยู่นะ
เอาพริกได้กินอยู่แล้วถั่วเนี่ย
อืมเนาะ
พริกงาม
สวนนี้พริกงามดูสิ ต้นก่อนหน้านั้นนี่ก็หลายเดือนแล้วนะไม่ตาย
เอา ว่าย ป้าคือมาเฮ็ดจังซี่ล่ะพ่อใหญ่แหวง
ลูก ลูกเหนื่อย
โอ้ย
ลูกเหนื่อยหลายรอบแล้วเอาแล้วไว้ตา
เอา
แล้วน้ำอะไรอ่ะพ่อตรงนั้นน้ำน้ำประปาเหรอ ใช้น้ำประปาเลยเหรอ
สู้น้ำคลองไม่ได้เด้พ่อใหญ่แหวง
ซัดน้ำประปาโลดที่มันพ่อใหญ่แหวงว่า
โอ้ยเกษตรสมัยใหม่เนาะเพิ่นน่ะเนาะ
อ้าวน้ำประปาออกแล้วจ้า เออ อุ้ยน้ำเย็นดีจังเลย
โอ้ยต้นอ่อนๆก็ตายหมดแล้วบีบอย่างนั้นน่ะ โอ้ยผักอ่อนๆตายเบิดอะไรอย่างนั้นน่ะ มันกระเด็น ถึงบ่ล่ะพ่อใหญ่แหวง
มาเถิงตาแน่นแล้วนั่น
สายยางไม่ถึงซ้ำ
จริงๆสปริงเกอร์ก็มีกดปุ่มเดียวก็ได้แล้วนะ
เขาก็ไอ้นี่อยู่ เอา
มาเอาพี่จะเหนื่อยทำไมกดสปริงเกอร์สิ
เอา ก็
อยากเหนื่อยเหรอ
เหนื่อยให้แกถ่ายนี่ไง
อ๋อ
โอ้
ไม่ใช่ก็ดูช่างภาพก่อน คือช่างภาพไม่ได้ทำอะไรนะ เหงื่อโซมเต็มไปหมด
เอาโอเค
เพิ่งไปอาบน้ำมาดูดิเปียกอีกแล้ว
เอาเหรอโอ้ยบ่นนะเนาะ
โอ้ย
ไม่ใหญ่รัศนีเอ้ย
อากาศมันอบอ้าวเหมือนฝนจะตกเลย
แม่ ฝรั่งที่เราเอาถุงพลาสติกไปห่อ ตอนนี้ พี่สำลินเขาไปห่อใหม่เขาเจาะเขาเจาะก้นถุง
แม่น
สวยเลย แต่ไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นยังไงนะ
สายพันธุ์
ชิมไหม เป็นฝรั่งขี้นกไส้ไส้
ไส้แดงเหรอ
ไส้ไส้แดงไส้ชมพู เดี๋ยวดูนะว่าลูกนี้จะสมบูรณ์อู้สวย
อุ้ยสวยมาก
สวยนะแม่ สวยอยู่นะ
ใส่ดี
นะ
ใส่ดี
ใส่มันดีอยู่
เออเนี่ยมา
ดูรสชาติสิจะอร่อยไหม
ลองดู นี่
อืม
นางกินนอนกินโลก
<laughs> นี่อย่าแซวขนาดนั้นนะแม่เนาะโอ้ยเห็นว่ากระไดเนาะ
แซ่บปะล่ะ
อืม
หวานไหม
หวาน คุณละชิมเนาะ
อืมมันเป็นสายพันธุ์ที่แปลกดีเนาะไส้แดง
อ่ะ ซิมบอกพ่อใหญ่ ลองเบิ่ง แข็งบ่ล่ะ
พอที่ได้กินดีอยู่
เหนียบหนึบนะ หนึบใช่ไหมพ่อ
พอไว้นี่
เออ
เอ๊ห่อดีกว่านะ
ถ้าห่อดีๆก็ได้กินนะ
ห่อได้กินนะเนี่ยถ้าอร่อยเนี่ย
เดี๋ยวคุณเอาคุณรัชนีคุณลองชิม
มันเป็นสายพันธุ์ที่แปลกมากเลยเนาะ
อืมไส้สมพูอ่ะคุณลองชิมดู
ปกติมันต้องกิมจูเนาะแต่นี่มันขี้นกแต่ว่าตัวลูกใหญ่มาก
แต่ก็พอกินอยู่
ใช้ได้เลย อร่อยเลยแม่
พอกินอยู่
สุกแล้วอร่อยเลย
หอม
ไปห่อกันดีกว่าปะ
รสชาติก็ฝรั่งขี้นกแหละ
ไปห่อดีกว่า <laughs> อร่อยอร่อยชอบ
เอาไหม
ชอบชอบชอบ
พอแบบทำแบบตะลิ้นนี่แหละ
อืมห่อแล้วเจาะน้ำไว้เจาะรูแต่ว่าเดี๋ยวฝนหมดนี่ก็คงจะดีแล้วแหละ มีอีกว่าไอ
ของ
นี่เนี่ย
ของกระทรวงเยอะ
ไม่คนละพันอันนั้นเป็นจินกิมจูพ่อของพี่กระทรวงแกกิมจู
ของเราไส้ชมพูนะพ่อ
อร่อยเลยค่ะ
แต่ยังพูดว่าต้นอยู่รอบ้านแล้วต้นอยู่บ้านพอผมเบิดน่ะ
อืม
พ่อบอกเบิดไหนเนาะบัด
แต่ถ้าไม่สุกนะกินไม่ได้เลยนะ
เอาบ้านทุ่งใหญ่นะก็แม่นี่ล่ะไปปลูกอ่ะ แม่ปลูกแล้ววันนี้เขาไม่อยู่บ้านเดี๋ยวหันเขาก็เลยเอาวันเนี้ย
อ่ะ
อันนี้พี่พี่โจ้ซื้อมาไม่ใช่เหรอ
อันไหน
ต้นเนี้ย
ใช่ใช่
อืม
อ่านี่ คุณแม่ อ่ะอึ๊บ
เอามานั่งกันทำไม
อันนี้เป็นของ พี่ตุ๊กแกซื้อมา
พี่ตุ๊ก
ไม่อย่าง
เอาทำไมไม่จัดใส่จานมา
เออ
มันต้องจัดใส่จานมาสวยๆโอ้ยไม่เป็นเลยเดี๋ยวไปจัดให้
ทำจะได้อ่ะอ่ะอ่ะคุณไปจัดมา
อ่าเดี๋ยวรอสักครู่
เมี่ยงคำ เมี่ยงคำเมี่ยงคำคนแก่
อุ้ยค่ะ
ท่าทางไหนดี
อุ้ยคำอันนี้เมี่ยงคำอ่าเรียบร้อย
เอา อ่ะมาแล้ว
เอาไงดี
เดี๋ยว อ่ะ
อืม อ่า
อ้าว
คุณกำภูห่อแล้วก็ป้อนซ้ายป้อนขวา
โอ
โอ้
อ่า
้
ยพอบ่ให้ก่อนหรอก
ใบทองหลาง
นั่นแหละไม่ไม่กล้ากิน
อันนี้ใบทองหลาง
กลัวปวดขา
นะ
<laughs> ไม่ปวดหรอกแม่
กลัวปวดขา
ใบใบไม้ไม่ปวดแม่
สมุนไพร
ต้องกระล่ำไว้
สมุนไพร
นะ
ต้องกระล่ำไว้ก่อนนะ
กะลำ
กินพริกหน่อยๆน้ำปวดขา
ต้องขลำไว้ก่อนก็คือ
อันไหนที่บ่มักกะลำก่อนเด้อ
อ่าก็คือเหมือนกับอ่าเรากันไว้ก่อน
อืม เออ
ว่ามันอาจจะอาจจะแต่มันยังไม่ปวดนะ
ลองชิมดู
ขลำไว้ก่อน
นี่ไงมันจะประกอบไปด้วยใบทองหลางเอาไว้ห่อนะครับอันนี้มะพร้าว มะพร้าวคั่ว
อืมเนื้อมะพร้าวคั่ว
มะพร้าวคั่ว อันนี้กุ้งแห้ง
อ่า
ถั่วลิสง
แล้วก็มี
อ่าอ่า
ขิง
อ่าขิงแล้วก็มะนาว
มะนาวหั่น
แล้วก็หอมแดง
อืมเดี๋ยวเอาเอาคนละช้อนคนละช้อน
นะครับ หอมแดงเสร็จแล้วก็น้ำตาล น้ำตาลเขาเคี่ยว อ่า หนึ่งคำ
ไอ้ตะแวงกิน
นะ
<laughs>
ไอ้ตะแวงกินแม่ไม่กิน
ไม่ลองชิมดูเหรอ
โน
แต่น้ำตาลเป็นช้อนก็ไม่ควรหรอก
ฮะ
ไม่กิน
ไม่กิน
คิดมากเลยอยาก
เอาผิดไม้ยาก เอาข้าวหลามไหมข้าวหลาม
ล้างก็เศร้าหรอก
เศร้าแล้ว
แต่กินก่อนหน้านั้นก็กินนะ
เอาพ่อแหวงลองซิมเบิง ว้ย ของดีตัวนี้แม่ เออเมี่ยงคำเนี่ย
ยังบ่มีแขวอยู่นะตา
เคี้ยวยากปะล่ะ เป็นยังไงพ่อใหญ่แหวง โอ้แต่
ว่ามันหวานผุด
เออพี่โจใส่เยอะเกิน
เอาเหรอ
พี่ไปใส่น้ำตาล ทีละช้อนชาอย่างเงี้ยเนี่ย
ก็ทีละช้อนเลย
ทีละช้อนชาพี่วันหนึ่งเขาให้กินไม่เกินหกช้อนชา
เอาเหรอ
<laughs> แล้วกินอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะ
อืมลองดู
อันนี้ก็ เกินไปคุณกำภูเขาใส่นิดเดียว
อืม เหรอ
เออเขาใส่นิดเดียว เนี่ยเอาเอายื่นยื่นมาแล้วเดี๋ยวใส่ให้ดู
เขาไปเอามาจากไหนวะ
เขาก็ทำขายอะพ่อนี่เขาใส่เขาหยอดแค่นี้เอง
เขาทำขายพ่อ
หยดสองหยด
เอามันเป็นของคน
มันเมียงคำของน้องค่ายแบบนี้ล่ะ มันคอยแมน
ของภาคกลาง
อืม
อืม
พอดีใช่ไหม
ลองบอกไหมไง
พี่อะอย่าจะอย่าใส่หวานให้พ่อขนาดนั้นนะดูสิโอ้โหจานกับเมื่อกี้ห่อให้แน่นไหมล่ะเนาะเห็นว่าเพิ่นมีมือก็ได้ อ่าอันนี้กินเพื่อสุขภาพได้กากใยได้สมุนไพรคนโบราณเขาก็จะกินเป็นอาหารว่างนะคะ
ถ้าไม่ว่างอย่ากินเนาะมันเป็นอาหารว่าง
อืม
ถ้าไม่ว่างอย่ากิน
เพราะว่า
เป็นอาหารสำหรับคนว่าง อืมอืมว่างจัดเลย
<laughs> ว่างแล้ว
ว่างจัด
ว่างมาก
อืม
เปรี้ยว
เอาไหมไม่ไง เอา
สำหรับคนชอบเท่านั้น
อืม ขอบคุณพี่ตุ๊กนะฮะ ส่วนแม่ทองนาคบอกขอนอนดูดีกว่า
<laughs>
เอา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 
มันอร่อยนะพ่อแต่พี่พี่โจ้ก็ใส่เยอะไปหน่อย
เอาเฮ็ดเองมันเฮ็ดเองรถ
โอ้ย
มะพร้าวคั่ว
อ่า ทีนี้ชอบอันไหนเยอะก็ใส่ได้เลยค่ะพ่อ ถั่วก็จะมัน หอม อืม มะนาวชิ้นเดียวพอนะเดี๋ยวจะเปรี้ยวเกิน
ก็แล้วแต่มากเอาแล้วแต่มาก
บู ใส่บักนาวสองตอน กินบ่ได้เด้อบานเด้อ
หอมแดงใส่ยางหอมแดง
ในหอมแดง
อืม
ก็นั่นเด้พ่อใหญ่
อันนี้ล่ะ
กุ้งแห้งกับขิง
อืม คำใหญ่ๆใส่นิดเดียวพอพอสองหยดพอ
เออ
มันจะได้พอดีเออจังสั้นแหละ
เอา
เคี้ยวไปสักพักหนึ่งอะถึงจะรู้ว่ามันอร่อยหรือเปล่า
ดีก็อยู่ว่างๆแม่นบ่
คำนี่อร่อยอยู่
นี่
เดือนเจ็ดฝนเม็ดน้อยน้อย ตกใจจอยเป็นฟอยรินไหล กบเขียดจับผู้กลางฝน อีกบ่โดนมันคงวางไข่ โตเฮากับเงาเดียวได้บ่มีคู่ใจยามสายฝนริน บ่มีคู่ใจ ยามสายฝน ริน ฝนสาฟ้าก็ใสแจ้ง หอมดอกผักกะแยงหินหิน